ยิ่งมูยิ่งเฮงยิ่งไหว้ยิ่งปัง ดวงสวยและรวยมาก มีทั้งหมดหกราศีได้แก่ ราศีแรกครับก็คือราศีสิงห์นะฮะ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีสิงห์ ราศีที่สองครับ คือราศีกุม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกุม ราศีที่สามครับคือราศีตุลนะฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิต ราศีตุล ราศีที่สี่ครับคือราศีพิจิก หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพิจิก ราศีที่ห้าครับเป็นราศีพฤษภนะฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพฤษภ และราศีสุดท้ายครับคือราศีเมษ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีเมษครับ เรียกได้ว่าครับหกราศีนี้เป็นราศีนางฟ้าเป็นดวงเทวดาครับเพราะว่าไปมาแล้วมาทุกที่นะฮะที่ไหนใครว่าดีไปหมดนะครับทั้งแม่นทั้งขลังนะฮะทั้งสายพญานาคสายปฏิบัติสายเสน่ห์สายเมตตามหานิยมเป็นคนชอบเน้นทำบุญบูชาวัตถุมงคลนะครับเพราะมีความเชื่อและความศรัทธาอย่างแรงกล้านี้ไปครับสิ่งที่อธิษฐานไว้จะเป็นจริงขอเงินจะได้เงิน ขอโชคจะได้ลาภมาหล่นทับเรื่องงาน จะก้าวหน้ามีชื่อเสียงโด่งดัง ขอเรื่องความรักจะสมหวัง ขอปลดหนี้จะหมดหนี้โดยฉับพลันครับ นี่คือจังหวะดวงชะตาของคนหกราศีนี้นะฮะ ถ้าชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กด subscribe นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารนะฮะพี่หมอก็จะนำคลิปดีๆนะครับมานำเสนอให้เพื่อนๆทุกๆท่านทุกๆคนมารับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางเพื่อวางแผน นะครับต้องบอกตัวไว้ก่อนนะครับการพยากรณ์ครั้งนี้เป็นการพยากรณ์แบบ วงกว้างนะ นะฮะไม่ใช่เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะครับก็มีโอกาสผิดบ้างถูกบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเนาะถ้าชื่นชอบกันครับก็อย่าลืมว่าติดตามผลงานพี่หมอด้วยนะครับตอนนี้มีทั้งหมดห้าช่องทางนะจ๊ะ ถ้าใครชื่นชอบผลงานพี่หมอนะครับก็ติดตาม นะครับตอนนี้พี่หมอมีทั้งหมดห้าช่องทางนะครับช่องทางแรกก็คือ ไอ จี นะครับช่องทางที่สองก็คือ ยูทูบ นะฮะใครชอบดูคลิปยาวๆก็ไปดูที่ ยูทูบ ได้นะครับช่องทางที่สามนะครับแฟนเพจ Facebook หมอบอยเคลียร์ชัดนั่นเองนะฮะ ใครชอบเล่นเฟซ ก็ดูพี่หมอได้นะนะครับช่องทางที่สี่ครับคือ TikTok นะครับ TikTok นี่ก็พี่หมอก็ลงแล้วนะครับถ้าใครอยากดู TikTok หรือชอบดู TikTok ก็ ผ่านมือผ่านผ่านก็ดูดูพี่หมอด้วยบ้างนะช่องทางสุดท้ายครับก็คือ Twitter นะครับทั้งหมดห้าช่องทางด้วยกันครับวันนี้พี่หมอต้องขอลาไปก่อนนะฮะไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ